อืมลูกอันนั้นเหรอทุกคน แต่มันเป็นสีแดง กินแล้วมันมันเหมือนพุทรามันไม่ค่อยแซ่บเหมือน ไม่ค่อยแซ่บเหมือนลูกสีเหลืองนะ ลูกเนี้ยดกมากเลยอะ่ะ อือหือ แล้วก็สูงแล้วก็จะเก็บยังไงล่ะบัดนี้นะ ดูนะ ดูต้นมันนะต้นมันเป็นแบบนี้นะดูความสูงมันนะ อันนี้นี่พอเก็บได้อยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย แล้วนู่นน่ะ นู่นน่ะอู้ มันสูงอย่างเงี้ย มันมีอย่างเดียวก็คือว่าต้องใช้ไอ้ ไอ้ตะขอที่มันเป็นอันนั้นน่ะ เก็บทุกคนมันถึงจะได้ มันมีหลายต้นนะ เนี่ย อันนี้มันผสม สีแดงแล้วก็สีเหลือง นะอันนี้เป็นลูกแดงทุกคนค่ะ ลูกแดง ลูกแดง โอ้เยอะมากแล้วมีเยอะนะ อันนี้ต้นสีเหลือง อันนี้สีเหลือง อันนี้สีเหลืองนะทุกคน อันนี้สีเหลือง อันนี้มันอยู่ขอบเป็น สีเหลืองก็ดกมาก อันนี้มันอยู่ทางขอบรั้วนะคะ มีหลายต้น มีมีเยอะมากเลยอะ่ะ ถ้าสิบล้อน่าจะไม่พอ น่าจะใช้รถพ่วงมาเก็บ เนี่ยเนี่ยนะต้น แล้วตรงนู้นตรงนู้นอีก ตรงนู้นอีกสองต้นนะคะ ทุกคน มันเยอะมากเลยอะ่ะ มันเยอะ มันเยอะจริง ๆ เลย นะแต่มาสะออนสีมัน อันนี้สีเหลืองเราถ่ายแล้วเราจะมาดูสีนี้ สีนี้คือมัน เนี่ย สีนี้คือสวย แต่ว่าความอร่อยสู้สีเหลืองไม่ได้ สีเหลืองกรอบกรอบหวาน อันนี้นะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวชิมก่อนฟึบ อืม เช็ด ไหนอะเช็ดเช็ดกับมือนี่แหละอ่ะชิมก่อนนะ อืม กรอบเหมือนกันแต่มันยังไม่สุกมันเปรี้ยวอืม อ่ะ เปรี้ยว เราจะลองดูลูกสุกเนี้ย ลูกนี้สุก อ่ะ เช็ดก่อน เช็ดก่อน ธรรมชาติ อืม หวาน อืมอืมอืม หวานหวานคล้ายๆพุทราเลย หวานอร่อย อืม อ่าแค่นี้นะคะ <laughs> หวาน